สวัสดีครับผมพี่น้อง พานแอดพาพี่น้องไปหาขับรถเลาะหามิ้มไปขายครับ วันนี้จะหาขับรถ มองตามขอบหลังอ่างนี่แหละครับ นี่ครับตามขอบไผ่ตามพุ่มไม้น้อยแน่ๆแบบนี้นะครับ มองตามพุ่มแบบนี้ มองผ่านไม่ได้เลย กลัวมีรังโอนโต้นอยู่ เดี๋ยวผมพาไปดูจุดที่ผมเคยได้ครับทุกคน อยู่ข้างหน้านี่แหละผมเคยได้ทุกปีครับแต่ทุกปีมันก็รังน้อย ผมคือ เฮ้ยทุกคนครับ เฮ้ย ผมว่าน่าจะใช่นะ ผมว่าน่าจะใช่นะ มันเคยอยู่ทุกปีครับชุดนี้ นั่นไง โอ้ โหรังสวยด้วยทุกคน โอ้โห โอ้โหรังอย่างใหญ่ โอ้โหเดี๋ยวถ่ายดูครับ โอ้ โอ้โหพี่น้อง เว้ย เบลอเลย โอ้โหพี่น้องครับดูตัว ไม่ดู เดี๋ยวลมควันตีเลยครับ เหมือนเดิมครับพี่น้อง ใช้ทูบครับใช้ทูบตีเหมือนเดิมรอบนี้ใช้สองดอกครับโอ้รังใหญ่เลย เสียงผู้ใหญ่บ้านก็เปิดเพลงครับ รังสวยไหม โอ้มันจะสวยนะ ตอดตรงกลางไว้เท่านั้นแหละครับ เดี๋ยวมาลุ้นหัวหน้ากันด้วยครับโอ้รังกำลังกินด้วยรังสวยด้วยทุกคน โอ้ โดนโดนโดนทุกคนโดน รังนี่ดุด้วยครับโดนตัวหนึ่งครับ แหมโดนด้วยรังนี่ มาแล้วทุกคนรังใหญ่ด้วยครับ โดนจริงๆ ถอดตรงกลางไว้นิดนึงครับเดี๋ยวมารอลุ้นหัวหน้า เดี๋ยวดับถูกครับ ใส่ใบใหม่ปัดไปครับ พอได้อยู่ทุกคนแล้วนี่สวยอยู่มีน้ำด้วยครับ หลังแรกครับผม มันหมันครับ หลังแรกทุกคนยังสวย อ่า ถือว่ามีหมันนะครับนี่ รึบ ไปครับ เดี๋ยวมาดูต้นนี้ครับเพราะว่าผมเคยมาเอาต้นนี้ ปีที่แล้วครับ มาดู หุยทุกคนโอ้โหดูนู่น พาดรังอย่างใหญ่เลย เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ เห็นขอบรังเลยครับนี่ผึ่งจะล่างแล้ว เดี๋ยวมารอลุ้นหัวน้ำครับว่าจะมีไหม เดี๋ยวรอเราลมลมดูครับ ลมควันแล้วครับ ผึ่งหม้อล่าง ถ้าไม่คือก็ไม่เอาท่านแหละพี่น้อง แล้วเราขึ้นไปดูกันครับ โอ้โห น้ำพิษตาเลยพี่น้องโอ้น้ำดีด้วยครับเออไม่ธรรมดา จ้ะ แต่ว่าลังอะเจิงล่างครับ ลังไปทางล่างเลยแหละมากกว่าแล้ว แหมเหมือนจะโดนเลยครับลังนี่ โอ้อย่างเหนียวทุกคนกิ่งมะขาม ล้างล้างล้างน้ำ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  โอ้ นั่นไงครับในตรงกลางอยู่นิดนึง <laughs> หมอจีลางจริงครับทุกคนแต่ก็ได้น้ำหวานอยู่ครับ น้ำหวานปิดตาดีอยู่ อืมปิดตาสวยด้วยไปเดี๋ยวเจอกันข้างล่างครับ
อ่าโอเค นี่ทุกคน มาดูครับ ได้อยู่สองลังครับ <laughs> มีลังแรกครับ มีลังที่สอง เป็นที่ล่างครับ <laughs> แต่ว่าน้ำหวานดีครับลังนี่ เออได้กี่ดอก เดี๋ยวไปรอดูครับว่าผมจะได้จักบาทตอนค่ำนี่แหละครับเดี๋ยวไปขายกันครับผม